สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Kirxiao นะครับวันนี้ผมก็มีมือถือนะครับมาแนะนำเพื่อนๆห้ามือถือนะครับเป็นรุ่นที่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับจะมีรุ่นอะไรบ้างและรุ่นไหนน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเรามารับชมได้เลยครับรุ่นแรกนะครับได้แก่ Infinix Note สิบสอง จี เก้าหก นะครับตัวนี้ราคาเปิดตัวนะครับอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทวางจำหน่ายในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ในส่วนสเปคนะครับ ตัวนี้เป็น โอ แอล อี ดี นะครับ หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี มีชิปประมวลผลเป็น MediaTek Helio จี เก้าหก Ultra Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ ตัวนี้ความจำแรมนะครับ ให้มา แปด จิกเลย รอมมี สอง ขนาด มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก ใส่ เอส ดี card เพิ่มได้ตัวนี้ กล้องหลังให้มา สาม ตัว กล้องหลักนะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลย ตัวนี้ เอฟ หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วก็เลนส์ที่สอง เป็นเลนส์ Depth Sensor วัดระยะ สองล้านพิกเซลนะครับ อยู่ค่า F อยู่ที่ สองจุดสี่ ส่วนเลนส์ที่สาม เป็นเลนส์ คิว วี จี เอ นะครับ ตัวนี้ ส่วนกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ให้มา สิบหก ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วด้วย สามสิบสาม วัตต์ ตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง นะครับ รองรับ สี่จี แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มี เอ็น เอฟ ซี แล้วก็เป็น ยู เอส บี Type C ด้วยตัวนี้ มีช่องหูฟัง สามจุดห้า แถมมาให้นะครับ ไม่โดนตัดทิ้ง ส่วนสแกนลายนิ้วมือตัวนี้ก็สแกนได้อยู่ข้างตัวเครื่องนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้ากรัมมีสีให้เลือก สาม สีนะ มีสีดำ สีขาว แล้วก็สีฟ้า เดี๋ยวเราไปรับชมภาพตัวอย่างได้เลยครับ ส่วนมือถือที่สองนะครับ จะเป็นรุ่น Redmi สิบ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท วางจำหน่ายในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะครับ สองพันยี่สิบสอง ในส่วนตัวนี้นะครับ ให้สเปคมาเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ไม่ใช่ โอ แอล อี ดี นะ ตัวนี้เป็น แอล ซี ดี หน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเป็น Full เอช ดี ตัวนี้ใช้ชิป MediaTek Helio จี แปดแปด Ultra Core ความเร็วอยู่ที่ สอง กิกะเฮิรตซ์ แรมให้มา สี่ จิก ส่วน ROM ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ใส่ เอส ดี card เพิ่มได้เหมือนกันตัวนี้ให้กล้องหลังมา สี่ ตัวเลย เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด เลนส์ที่สอง เป็นเลนส์ Ultra Wide นะครับ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง เลนส์ที่สาม เป็นเลนส์ macro นะครับ ถ่ายระยะใกล้ สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ เลนส์ที่สาม เป็น Depth Sensor วัดระยะนะครับ ลึกตื้น สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ เช่นกัน ในส่วนกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ให้มา แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุด ศูนย์ ตัวนี้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ เป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด นะครับ มี สี่จี แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง เอ็น เอฟ ซี แล้วก็ Type C ยู เอส บี มีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า แถมมาให้ ยังไม่โดนตัดทิ้งเช่นกัน ตัวนี้สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กรัม มีสีให้เลือก สาม สีนะครับ มีสีขาว สีเทา แล้วก็สีฟ้า ตามตัวอย่างเลยนะครับ ส่วนตัวที่ สาม นะครับ ได้แก่ vivo ที หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ หรือ ที วัน เอ็กซ์ นั่นเอง ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วางจำหน่ายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ส่วนสเปคที่เขาให้มานะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี เช่นเดียวกัน หน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าแปด นิ้วเลย ความละเอียดเป็น Full เอช ดี นะครับ มีชิป Qualcomm Snapdragon หกแปดศูนย์ Ultra Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มีแรม สี่ ที่ให้มานะครับ รอมมี สอง ขนาด มี หกสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใส่ เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ กล้องหลังมี สาม ตัว มี ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด เลนส์ที่ สอง เป็นเลนส์ macro ถ่ายระยะใกล้ สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ เลนส์ที่ สาม เป็น Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ เช่นกัน ตัวนี้กล้องหน้าให้มา แปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่ให้มาตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์เช่นเดียวกันนะครับ ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ เป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด นะครับ มี สี่จี แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มี ยู เอส บี Type C ให้ แล้วก็ช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ยังไม่โดนตัดทิ้ง สแกนนิ้วอยู่ที่ข้างตัวเครื่องเช่นเดียวกัน มีสีให้เลือก สอง สีนะครับ มีสีดำแล้วก็สีฟ้า เดี๋ยวเราไปรับชม teaser ได้เลยครับ
Get. Set. Turbo. Vivo T one five G Get Set Turbo.
มาถึงตัวที่ สี่ นะครับ ตัวที่ สี่ ก็ได้แก่ Infinix Hot สิบสอง นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เป็นหน้าจอนะครับ เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดแปดสอง นิ้ว อันนี้คือจอใหญ่มาก ความละเอียดเป็น เอช ดี Plus นะ ไม่ถึงกับ Full เอช ดี นะ แค่ เอช ดี Plus ตัวนี้ชิปเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Ultra Core ความเร็วอยู่ที่ สอง กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมา หก จิกเลย แล้วก็รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ใส่ เอส ดี card เพิ่มได้ ตัวนี้กล้องหลังมี สาม ตัว มีเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด เลนส์ที่ สอง จะเป็น สอง ล้านพิกเซล และเลนส์ที่ สาม เป็น คิว วี จี เอ นะครับ ส่วนกล้องหน้าที่ให้มาจะเป็น แปด ล้านพิกเซล มีแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ เป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง ตัวนี้เชื่อมต่อ สี่จี นะครับ มี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ มี ยู เอส บี Type C แล้วก็มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ยังไม่โดนตัดทิ้ง สแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องเหมือนกันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดเก้า กรัม ตัวนี้น้ำหนักเยอะหน่อยเพราะว่าหน้าจอใหญ่ มีสีให้เลือกนะครับ สี่สีเลย มีสีดำ สีขาว สีฟ้า แล้วก็สีเขียว ไปรับชมทีเซอร์ครับ ส่วนตัวที่ ห้า นะครับ ได้แก่ ที ซี แอล สามสิบ เอส อี ตัวนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท วางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้หน้าจอให้มาเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี อยู่ที่ หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดเป็น เอช ดี Plus เหมือนกันนะครับ ชิปให้มาเป็น MediaTek Helio จี ยี่สิบห้า นะครับ Ultra Core ความเร็วอยู่ที่ สอง กิกะเฮิรตซ์ ความจำของแรมนับให้มา สี่ จิก รอมมี สอง ขนาด มี หกสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ใส่ เอส ดี card เพิ่มได้ ตัวกล้องหลังมี สาม ตัว เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แล้วก็เลนส์ที่ สอง เลนส์ macro ถ่ายระยะใกล้ สอง ล้าน เอฟ สองจุดสี่ และเลนส์ที่ สาม Depth Sensor วัดระยะลึกตื้น สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสี่ กล้องหน้าให้มา แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ แบตเตอรี่เป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ด้วย ตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ สิบสอง เชื่อมต่อ สี่จี นะครับ แล้วก็มี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เอ็น เอฟ ซี แล้วก็พอร์ต Type C ยู เอส บี ตัวนี้มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า แถมมาให้นะครับ สแกนลายนิ้วมือด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ มีสีให้เลือก สาม สี มีสีเทา สีน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้านะครับ ไปรับชมทีเซอร์ครับ และนี่ก็คือมือถือทั้งหมดที่ผมนำมาฝากกันทั้ง ห้า รุ่นเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดทั้ง ห้า รุ่นเนี่ย ห้า สเปคมาเทียบกันเลย โดยมีราคาอยู่ในเกณฑ์ ห้าพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นมือถือรุ่นใหม่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมอ่าฝากรบกวนกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีอัปเดตข่าวสารอะไรใหม่ๆ หรือมือถืออะไรรุ่นใหม่ๆในปีใหม่เนี้ย เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม